เอาเรื่องอ่ะวีนาจ๋า
ค่ะ
ท่ามกลางดราม่าคุกรุ่นมากลูก
ค่ะ
เรื่อง unfollow เรื่องแบบ
อ๋อ
ไม่ติดตามโดนหักค่าตัว เอาเรื่องไหนก่อนดีคะ
เรื่อง unfollow ก่อน
อยากตอบอะไรก่อนดีคะ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรจ๊ะ
ได้หมดเลยค่ะ
เออ
ก็วีนาว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรละกันวีนารู้สึกว่าเอิ่ม พูดอย่างนี้ละกันความคิดเห็นของคนอื่นมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าในตัวเราเพราะฉะนั้นใครจะแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นการแสดงทัศนคติของเขาสิ่งที่เราทำได้คือปล่อยผ่านค่ะแล้วก็เราก็เลือกที่จะอยู่อย่างสงบสุขแล้ววีนาก็มี mission ว่าอยากจะได้ Miss Universe Thailand ปีนี้ก็พยายามฝึกตัวเองทุกวันให้ได้ตรงนั้นมากกว่าที่จะไปสนใจสิ่งรอบข้างอย่างเงี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไมถึงมีการ
Unfollow
unfollow มันเกิดขึ้นลูก
มันไม่มีอะไรเลยนะคะเอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยวีนาว่า
อืม
ด้วยความที่ว่าอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปอ่ะคนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะบริบทองค์กรเวทีก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยอ่ะวีนาว่าเราอย่ามาใส่ใจเรื่องนี้กันดีกว่า
หลายคนมองว่าเป็นหมายสั่งมาจากกองแม่
อุ้ยไม่มีหมายสั่งนะคะแหม เราเป็นเจ้าของการกระทำของเราเองเราเป็นนายตัวเองเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะทำอะไรเราต้องตัดสินใจทำเองนะคะ
หลายคนรู้สึกว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นมาก
ก็
มากกว่ามากกว่านั้นหรือเปล่า
เออบอกตรงๆว่าตั้งแต่ประกวดจบก็ไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็ไม่ได้สนิทกันจริง
เรียกว่าไม่สนิทกันกันเลย
ๆค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีเลยวีนาไปอยู่แคนาดามาหนึ่งปีก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากไปคิดมากเลยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยอ่ะค่ะ
ด้วยความที่อยู่ๆมันก็เกิดการแบบ unfollow กัน แฟนนางงามเรา
ค่ะ
แฟนแฟนคลับเรา แฟนคลับเขา
ค่ะ
มันก็อาจจะแบบเกิดความปะทะกันหนูอยากจะพูดอะไรถึงจุดตรงนี้ไหมในเพราะอยู่ตรงกลางอ่ะลูก
ค่ะ อืม ค่ะวีนารู้สึกว่าเราอย่าพยายามหาเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรอยู่เลยอย่าพยายามแบบจุดประกายอะไรเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองคนเราเองหรือใครก็ตามมาเราต้องการที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานอย่างมีความสุขวีนาก็อยากจะประกวดแบบมีความสุขแล้วก็อยากจะเห็นแฟนคลับของทุกเวทีรักกันแล้วก็สามัคคีกันเพราะฉะนั้นก็อย่าตีกันเลยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เราจะเชียร์ก็คือตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปประกวด Miss Universe ซึ่งจะจัดในประเทศไทยปีนี้ก็อยากจะให้สามัคคีแล้วก็รักกันไว้
แล้วความสัม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องความ
จริงๆมันมีได้การปรึกษากับทีมเราไหมครับว่ามันจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไหม
ค่ะ ก็ไม่ได้ปรึกษานะคะบอกตรงๆเพราะว่ามันก็เป็น ไอ จี ของวีนาเป็นพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าวีนาจะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องคิดสองสามรอบเลยอ่ะมันง่ายมากๆเลยเพราะว่าอาจจะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปคนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่มันเปลี่ยน
แล้วความสัมพันธ์กับ
เออ
โอเค
อุ้ยถ้า unfollow เราได้มงป่านนี้วีนาได้สิบมงแล้วนะคะ
โอ้โห เพราะเรากระหายมาก
ฟอไปเยอะเหรอ
ใช่ไหม
ไม่มีนะว่าถ้า unfollow เราได้มงมันง่ายขนาดนั้นอ่ะอย่างนี้ไม่ต้องมา train ตอบคำถาม train ชุดว่ายน้ำเดินชุดราตรีตัดชุดแพงกันมากเลยเพราะฉะนั้น เอ่อวีนาพร้อมจะทำทุกอย่างที่มีศีลธรรมอันดีเพื่อที่จะได้มงมาถ้าวิธีอื่นที่เอ่อทำแล้วได้มงมาอันนั้นไม่รู้จริงๆเพราะไม่เคยท
แล้ว แล้วความสัมพันธ์กับคน
หลัง
เพื่อนๆเหล่านั้นนะ
ำค่ะ
เออหลังจากเราที่
เออมัน
unfollow ไปแล้วแล้วความสัมพันธ์ปกติมันเป็นยังไงนะวันนี้
คือด้วยความที่ว่าไม่ได้คุยกันเลยจริงๆนะคะตั้งแต่ตอนประกวดจบแล้วก็วีนาก็มีเส้นทางของวีนาที่จะไปเขาเองก็มีเส้นทางของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าคนเราในชีวิตแบบเพื่อนวีนาตั้งแต่สมัยมัธยมไม่ได้คุยกันก็ห่างกันไปเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ถ้าถามว่าเจอกันคุยได้ไหมก็ทักทายได้วีนาก็ไม่ใช่คนที่จะไม่ทักทายใครเลยนะคะก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไร
อย่างที่เราเข้าใจกันว่า
เราคิดว่าแค่
อย่างที่เราเข้าใจกันว่านี่คือความเป็นเพื่อนที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างนายเองรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
ค่ะ อืมวีนาว่าความเป็นเพื่อนมันเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปความห่างไกลกันก็อาจจะมีเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเราอย่ามองว่าแบบเอ๊ะเราไม่ได้คุยกันแล้วเราเลิกกันเลยหรอหรืออะไรเงี้ยเราไม่เจอเจอหน้ากันไม่คุยกันเลยหรออย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะคะเขาก็มีนิยามที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหาจุดเขาเรียกว่าจุดประกายไฟจากเรื่องที่มันไม่มีน้ำมันหรือไม่มีแม้แต่ไม้ขีดเลยก็ตามค่ะ
อืมเราคิดไหมว่าแค่ unfollow
ค่ะ
มันมันจะเป็นประเด็นที่ทุกคน
เรื่องใหญ่ขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกันน่ะนะคะไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็วีนารู้สึกว่าบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีหลายๆความคิดเห็นนะคะในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นอย่างที่วีนาบอกเลยความคิดเห็นของคนอื่นมันก็แสดง mindset ของเขาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดค่าของเราจริงๆ
อืม ถ้าในอนาคตต้องร่วมงานมีโอกาสร่วมงานกันจริงๆมันจะยังไงมันจะตอบมัน
มันจะเออมันจะมองหน้ากันติดไหมเออ
เออ มันจะไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่นะถ้าในอนาคต
ถ้าได้ร่วมก็ยินดีค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่บริบทขององค์กรด้วย
อืม
อ่
อืม
ค่ะ
าอ่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงคือแบบตอนนี้แฟนคลับเขาค่อนข้างตีกันจริงๆอยากให้วีนาพูดไทม์ไลน์หน่อยได้ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
อันโอปอขอพูดชื่อแล้วกันอันโอปอกับ
ค่ะ
unfollow แอนโทเนียเนี่ยเออมันเกิดขึ้นพร้อมกันหรือว่ามันต่างกันอะไรเงี้ยเพื่อจะได้จบดราม่า
เมื่อไหร่
วีนาว่ามันน่าจะเกิดขึ้น จำไม่ได้จริงๆบอกตรงว่าจำไม่ได้จริงซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับวีนาเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่อะวีนาจะจำได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
วีนาก็เลยรู้สึกว่า อืมอย่าเราอย่าเอาเรื่องนี้มาขุดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่าวีนาว่าปล่อยผ่านไปตามกระแสน้ำดีกว่าค่ะน้ำเชี่ยวคนจะแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเวลาผ่านไปคนก็จะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
เหนื่อยไหมกว่าจะได้มงนี้ดราม่ามันเยอะเหลือเกิน
ได้มงแล้วเหรอคะ
อุ๊ย
มีแต่หลายคนบอกว่าทำเพื่อมองเห็นมงบนหัววีนาแล้วใช่ไหมคะ
เออ
เออมันรู้สึกไงคำนี้ทำเราทำทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะ
เพื่อ
ตาม
เพื่อมงเออ
โม
อ่าค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามาประกวดเพื่อมาเอามงค่ะไม่ได้มาประกวดเพราะว่ามาหาเพื่อนค่ะ
เออ
แล้วก็ทุกอย่างที่ถูกจริยธรรมแล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปผิดศีลธรรมผิดคุณธรรมอะไรวีนาทำทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเตรียมตัวมาเตรียมต้องตอบคำถามชุดว่ายน้ำซ้อมเดินอะไรอ่ะเพราะฉะนั้น อย่ามองเรื่องนี้ว่าแบบทำแล้วจะได้มงเลยค่ะ ถ้า unfollow แล้วได้มงก็มีหลายคนได้เป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้โห
มันเครียดไหมกับคำที่ว่าวีนานอนมายังไงก็ต้องมงใหญ่แน่นอนตรงนี้มัน
ค่ะ อุ้ยค่ะ
กดดันมั้ย
นอนมาเลยเหรอคะ ก็ก็ดีใจนะคะที่ที่คนให้แบบคำพูดแบบนั้นกับวีนา แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็ไม่ได้มาจากการที่วีนาไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือว่าอยู่เฉยๆ มันก็มาจากการที่เราขยันแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็พยายามที่ทำทุก challenge ให้เกิดผลสำเร็จ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าในในฐานะที่เป็นคนที่ดีขึ้น
วีนารู้สึกยังไงกับคำนี้ ตอนนี้มันเหมือนแบบถูกแชร์เรื่อยๆเลยว่า คนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาต้องสี่รอบ
สี่รอบ
อุ้ยคนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาทั้งสี่รอบก็โชคดีนะคะ เพราะว่าถ้าวีนามารอบหนึ่งรอบสามแล้ววีนาหยุดแค่นั้นน่ะ ก็แสดงว่าความตั้งใจที่ทำมาทั้งหมดมันก็ล้มเหลวแล้วก็จบลงแค่ตรงนั้น แต่ว่ารอบนี้ที่จะได้เชียร์ปีหน้าอาจจะได้เชียร์นะคะ อาจจะได้เชียร์มามอบมงกุฎให้คุณปี
โอ้ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าตกเออ
เรื่อง
ค่ะ
การถูก เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
อดีตผู้จัดการกอง
เออ
อ๋อค่ะค่ะ
ตรงนี้มันเป็น
เออ
กับบุคคลนั้นเออ
ยังไง เราเราเรายังไง
ค่ะ ก็บอกตรงๆว่าตอนที่วีนารู้เอ่อมันก็เป็นช่วงเดือนประมาณเดือนมีนานะคะ ที่เราตัดสินใจว่าแบบเราจะแยกทางกันแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็แยกทางกันด้วยดี แต่ว่า มารู้ทีหลังว่า ไม่ได้มารู้จากที่ <laughs> เขาบอกด้วยนะ มารู้จักลูกค้าที่ส่งมาบอกว่าอันนี้จ่ายแล้วอันนี้จ่ายแล้วแล้วขึ้นมาว่าบัญชีที่รับจ่ายไม่ใช่บัญชีเรา
เออเออ อ่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็ไปถามเขาเขาก็มาอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเราอ่ะไม่เอาเรื่องนะ แต่ว่าเราก็ขอให้ list มาว่ามีรายการจ่ายอะไรไปบ้าง ที่เขาคิดว่าโอเคเขาอยากจะได้คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาระยะเวลาผ่านไปสักพักนึงเหมือนกันจนมาถึงล่าสุดที่เขาออกมาไลฟ์สัตว์รับสารภาพ แล้วก็เขาก็เพิ่ง list มาให้วีนาว่ารายจ่ายมีอะไรบ้างเลย
เสียใจไหมแล้วคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรากับเรื่องแบบเงินทองที่แบบว่า
อืม บอกตรงว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับวีนานะเพราะว่าวีนาทำงานกับใครก็ไว้ใจแล้วก็รู้สึกว่าต้องการความซื่อสัตย์
อืม อืม
อืม
แต่มากกว่านั้นอะไม่ว่าจะเก่งมากแค่ไหนจะมีโอ้โหเก่งที่สุดในโลกมาเลย แต่ว่าความซื่อสัตย์ไม่มีไม่สามารถทำงานร่วมกันได้
แสดงว่าที่ผ่านมาที่เขาทำเรากับเขาไม่เคยได้พูดคุยกันเรื่องเงินเลย
คือวีนาตอนที่จะได้ร่วมงานกับเขาแรกๆนะคะวีนาก็เสนอไปแล้วว่าหักเท่านี้เท่านี้ไหมหรือว่ารายจ่ายต่างๆในการที่จะประกวดนางงามมันก็มีอยู่แล้วนะคะมันจะเป็นค่าเรียนค่าชุดหรืออะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีทีมกันสามคนและมีพี่อีกคนนึงเนี่ยที่ออกว่าเออจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ซึ่งพี่เขาเป็นคนน่ารักนะแต่ว่าพอเราเสนอไปมากๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอาจริงๆเขาอยากจะออกให้เราจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะหักเปอร์เซ็นต์เราด้วย
อืม
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่วีนาถามมาวีนาถามแล้วถามอีกแล้วคืนก่อนที่เราจะแยกย้ายกันออกจากไม่ได้เป็นทีมกันแล้ววีนาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ยวีนาขอจ่ายได้ไหมเพราะว่าเราจะไม่ได้ร่วมทีมกันแล้ว
อืม
เขาก็พูดเองว่าเขาไม่เอาสักบาทเขาไม่ไม่ต้องการสักบาทมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้วีนารู้สึกว่า วีนาไม่เสียใจเลยนะถ้าคืนนั้นเขาจะบอกว่าเออพี่ขอพี่ขอจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ที่พี่จ่ายไปวีนาจะโอเคมากเลยแต่ไม่โอเคตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาบอกว่าเขารักเราเขาบอกว่าเขา support เราแต่พอถึงเวลาแล้วอ่ะเรากลับมาพบว่าเขาแอบทำอย่างนี้อยู่ข้างหลังเรามันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนใจแล้วก็ความไว้ใจอ่ะมันไม่สามารถกลับคืนมาได้
ก็คือเธอ
วีนามีอะไรอยากจะถามเขาไหมเพราะด้วยความที่เขาพูดมาตลอดเขารักเราเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรามากแต่นะวันนี้มันเป็นเข้าประกวดคนอื่น
อ่ะโดนแล้วโดนหักหลัง
ไม่มีค่ะ ไม่ไม่มีอะไรจะถามค่ะแต่ว่าแค่อยากจะบอกไว้เฉยๆว่าคนเราทำผิดได้ยอมรับได้กล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดนะคะปรับปรุงตัวแล้วก็เดินต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะวีนารู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดในที่ที่เป็นแสงมากๆในที่ที่ทุกคนรับรู้เนี่ยเราไม่ควรที่จะไป แบบ ด่าเขารุมด่าเขาหรืออะไรเงี้ยเราควรที่จะเข้าใจโอเคเขาออกมารับผิดแล้วก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่เขาอยากจะคืนเงินวีนาก็ให้เขาทำเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าลงทัณฑ์หรือว่าด่าใครเพราะคนทุกคนทำผิดพลาดได้วีนาเองก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงอันนี้คือสิ่งที่
แสดงว่าเราเลือกที่จะให้อภัยเขามากกว่า
ก็ให้อภัยค่ะแต่ถามว่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวดถามว่าร่วมงานกันอีกได้ไหม
อืมแล้วถ้าใน part ของเงินที่เราได้ไม่ครบเราจะมีการดำเนินทางด้านกฎหมาย เอกสารหรือว่ายังไง
คิดว่าจะไม่ได้ดำเนินงานค่ะเอ่อดำเนินการทางด้านกฎหมายเพราะว่าเขาเองก็แจ้งมาแล้วว่าเขาพยายามจะหาเงินคืนให้เร็วที่สุดวีนาเองก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่เป็นไรเนอะเมื่อเขาออกมารับสารภาพแล้ว ก็ ค่อยคืนเท่าที่มีแล้วกันมีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนไม่เป็นไร
จำนวนเยอะไหมลูก
มันก็สามแสนกว่าบาท
สามแสน
อย่างพอมันเดินทางมาถึงวันนี้เรามองย้อนกลับไปมาว่าเขารักเราจริงไหมหรือเขารักเพราะอะไรยังไงมันมีมันมี
เกิดคำถาม
ค่ะ
คำถามนี้ในหัว
มันเกิด
วีนาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคำตอบอยู่แล้วล่ะค่ะวีนาไม่ไม่อยากจะตอบสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อืมหลังจากนี้ไปมันความไว้ใจคนอื่นที่จะเข้าหาเรามันยังไงมันมีความระแวงเกิดขึ้นไหมหรือว่า
มันต้องคิดยังไงให้มากขึ้นไหม
มันก็บอกตรงๆว่าวีนาก็ต้องเป็นคนที่ สร้างเกราะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ยอมให้คนก้าวข้ามกรอบนั้นมาได้แล้วก็การที่จะร่วมงานกับใครในอนาคตเนี่ยวีนาก็ต้อง make sure ว่า ทุกอย่างรายละเอียดที่เกิดขึ้นทุกบาททุกสตางค์วีนาก็จะต้องเห็นรายละเอียดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่รถทูมานะคะ
ใช่
กี่วันแล้วเนี่ยหกสิบวันเก้าสิบแปดเหตุการณ์จริงๆพรุ่งนี้เก้าสิบเก้าเหตุการณ์
เออสองเดือน พร้อมไหมพร้อมรับมือหรือเปล่า
ดราม่า ก็พร้อมรับมือนะคะเพราะว่าวีนามองว่าโลกเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยคนก็เปลี่ยนไปมันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตเยอะแยะมากมายแหละและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเรื่องนี้สอนวีนาว่าการเวลามันจะพิสูจน์คนจริงๆคนเป็นยังไงเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราจะได้เห็นกันว่าเขาเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆ
วีนาวีนาจริงๆเราคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าสระบุรีเราไม่ success เราจะไปจังหวัดไหนต่อ
อุ๊ยสระบุรีไม่ success หรอคะ
เออมีมีในหัวไหมมีแผนไหม
หรือว่าจังหวัดที่เป็นเกาะ
เออ
ลาเล่นไม่ค่ะคิดว่าต้องต้องได้ที่สระบุรีเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้ จะเอาที่นี่
เพราะว่า พยายามเต็มที่แล้วก็อยากที่จะให้ผลงานออกมาดีมากที่สุดแล้วก็คาดหวังแค่ที่นี่ที่เดียวถ้าไม่ได้แล้วค่อยมาว่ากัน
รวมถึงคานส์ด้วยหรือเปล่า
อุ๊ยคานก็ต้องมาจากการโหวตนะคะ
เอ อ
โหวตให้วีนาด้วยนะคะจะได้ไปคานส์นะคะคือก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและอยากจะทำให้สำเร็จเพราะว่าจะได้ไปในฐานะทูตการท่องเที่ยวของสระบุรีด้วยก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้วีนาด้วย
เออ อ่าประกาศคืนนี้นะคานใช่ค่ะ
แต่คืนนี้เหรอคะตายละ
ประกาศวันนี้นะลูก
แม่แม่โหวตยังคะ โหวตให้ลูกสาวยังคะ
จะไปไหมล่ะ
จะไปสิคะคุณแม่คะ
เออ
ตัดชุดแล้วนะจองตัดชุดแล้วนะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณวีนาค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปอินเสิร์ตถ่ายรูป